YG ลบโปรไฟล์เดี่ยว Blackpink ออกจากเว็บไซต์บริษัท หลังเคลียร์ประเด็นคาใจเรื่องสัญญาของสี่สาว Blackpink ไปแล้วว่ายังต่อสัญญากับค่าย YG ในฐานะศิลปินกลุ่ม แต่ไม่มีการต่อสัญญาในผลงานเดี่ยว ล่าสุดเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้ YG Entertainment ได้ลบภาพโปรไฟล์เดี่ยวของสี่สาววง Blackpink อย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ออกจากเว็บไซต์ของบริษัทแล้ว เหลือไว้เพียงภาพโปรไฟล์แบบกลุ่มเท่านั้น ย้อนกลับไป YG Entertainment แถลงการถึงเรื่องสัญญากิจกรรมเดี่ยวของ Blackpink ว่าไม่นานมานี้ YG Entertainment ได้ต่อสัญญากับวง Blackpink ในรูปแบบการทำงานกลุ่ม ตอนนี้ได้เห็นว่าจะไม่มีการเซ็นสัญญาสำหรับการทำงานเดี่ยวแต่อย่างใด YG Entertainment สัญญาว่าจะสนับสนุนผลงานในรูปแบบของวง Blackpink ในทุกๆด้าน ขณะเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับกิจกรรมในรูปแบบเดี่ยวของแต่ละคนด้วยความอบอุ่นจริงใจ ซึ่งแน่นอนว่าทาง YG ก็ทำให้ชัดเจนมากๆ ให้เหลือแค่โปรไฟล์ของทาง Blackpink ซึ่งต่อจาก YG Family ถัดมาเป็นวง Treasure Baby Monster Winner AKMU และศิลปินเดี่ยวของทาง YG อีกหลายท่าน แบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทาง YG และทางสี่สาววง Blackpink ให้ได้ร่วมงานกันอย่างมีความสุขรวมไปถึงทั้งสี่สาว มีงานปังๆ ทั้งผลงานเดี่ยวผลงานกลุ่มเลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า